และผมก็จะปิดท้ายท่านผู้ชม กลับมาที่นายรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้อย่างที่บอก จากเชียงใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วกลับมาที่กรุงเทพ ไปเปิดโครงการประชุมสัมมนาการมอบนโยบายและแนวทางจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกแปด ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่เลย มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท้องถิ่นยัง video conference เข้ามาเลย นี่เป็นการประชุมใหญ่ซึ่งนายรัฐมนตรีเศรษฐา มอบนโยบาย ประการสำคัญก็คือ การจัดทำงบประมาณขอให้คำนึงถึงเป้าหมายรัฐบาลที่จะต้องชัดเจน จะจับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ประชาชนสบายใจว่าภาษีถูกใช้ในการสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในด้านต่างๆแล้วก็ไล่เรียงด้านการเกษตรด้านการท่องเที่ยว ด้านการคมนาคม ด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็แวะไปพูดถึงแลนด์บริดจ์ด้วยว่าแลนด์บริดจ์ เป็นโครงการซึ่งจะเปิดประตูการค้าสองฝั่งมหาสมุทรทางภาคใต้ จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและการคมนาคมที่สำคัญ คาดว่าจะสร้างงานถึง
สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง และคาดว่าจะทำให้ จี ดี พี โตขึ้นปีละ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณเศรษฐาบอกบนเวทีว่าแลนด์บริดจ์มีประโยชน์ต่อประเทศมหาศาล ขอให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนผลักดันไปด้วยกัน แล้วก็ไล่เรียงในที่สุด มาถึงการพูดถึงเป้าหมายอยากจะผลักดันอันนี้สำคัญ คุณเศรษฐาบอกบนเวทีเลย การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สำเร็จเป้าหมายยังชัดเจนเหมือนเดิม ค่าจ้างขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ต้องเกิดขึ้นภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์และโดยเฉพาะปีนี้หกเจ็ดเนี่ย
จะ จะต้องทำค่าแรงขั้นต่ำให้มากกว่า สี่ร้อย บาทให้ได้
มากกว่าสี่ร้อยบาทท่านผู้ชมนี่เป้าหมายประการที่หนึ่ง ประการต่อมา คุณเศรษฐาบอก พูดถึงประเด็น จี ดี พี ประเทศโดยยืนยัน เป้าหมายยังเหมือนเดิม เศรษฐกิจประเทศไทยสี่ปี จะต้องโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ ดิจิทัลวอลเล็ตยังมีคำถาม ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของปีนี้ ก็เป็นที่ทราบกัน ว่าอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คุณเศรษฐาก็เน้นย้ำเรื่องการผลักดันเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ต แล้วก็พูดถึงเป้าหมายอย่างชัดเจนเหมือนเดิม เศรษฐกิจประเทศไทยสี่ปี ต้องโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
นโยบายที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาลนี้จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน จับต้องได้ อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ประชาชนสบายใจได้ว่าภาษีของเขา ถูกใช้ในการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ทุกท่านครับ อย่างที่ทุกท่านทราบว่าหนึ่งนโยบายเรือธงของรัฐบาล นี้คือการทำดิจิทัลวอลเล็ตให้สำเร็จ แม้ว่าวันนี้ เราจะเดินหน้าออกพรบ กู้เงินก็ตาม แต่ก็ขอให้ไม่ลืมที่จะตั้งงบประมาณเผื่อไว้ในกรณีที่ต้องใช้พัฒนาและดำเนินโครงการด้วย แต่ขอให้ตั้งอย่างสมเหตุสมผล สำหรับค่าแรงขั้นต่ำเป้าหมายของผมยังชัดเจนนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อยบาท ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยปีนี้จะต้องทำค่าแรงขั้นต่ำให้มากกว่า สี่ร้อย บาทให้ได้ ด้วยทิศทางนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้ ผมมั่นใจว่าเราจะทำได้ สำเร็จแน่นอนครับ